โอ้ย อู้หอนครับ เอ็น อัน ปลาดุกกับปลาควาที่เจ้าค้างไว้เจ้าเทียดยังกิน
แล้วแต่มึง เฮ็ดรถ
เฮาอันปิ้งบ่ปลาดุกปิ้งบ่หรือสิต้ม
แล้วแต่สิต้มสิปิ้งเฮ็ดเอารถ
เฮ้ยข่อยว่า ต้มปลาดุกก็แซ่บอยู่เด้ เนาะต้มไปเปื่อยแหม
เออ แล้วแต่มึงสิเฮ็ดกินดอก กูยากอยู่นี่
หรือว่า เฮาสิต้มปลาควาแล้วก็ปิ้งปลาดุกบ่ฮึ ถ้าสั่นก็เฮาปิ้งทั้งสองบ่บ่ต้องต้มดอกแนวขิงข่าตะไคร้เฮาก็บ่มีเว้ย
โอ้ย มึงสิป่วยสิปิ้งก็อย่าหัวมึงไปหยังมึงสิปล่อยลงน้ำก็ปล่อยทำไมมึงสิซอยหยังกระดอกกระเดียกูยังยากอยู่
เอา ก็ถามดีๆแหมบ่ได้บ่ถือกปากก็สิเว้าให้ข่อยอีก ฮู้ อิหยัง
หยัง
เฮ้ยเตะเบิ่งแหน่
บ่มี
เขียนจดหมายหาผู้ใดหาผู้สาว
หาผู้ใหญ่ก็เรื่องของกูตัว
เฮ้ยสาวใดสาวใด สาวน้อง
เว้ย
สาวน้องใหม่บ่ ว้านเตะเบิ่งน้ำแหน่เขียนมาจังไดเดี๋ยวนี้
เว้ยบ่มีหยัง
บ่โต
งามบ่อะไรมึง
เฮ้ย
อ่านดูมึงก็อ่านหนังสือออกกี่เวร
ไม่ เฮ้ยเตะอ่านมันก่อนอ่ะ อีหยังนี่ ถึง สาวนางน้อยอันเป็น ที่รักโอ้ รู้ ไหม ว่าอ้ายนอน บอกค่อยจะหลับ ย้อนคิดฮอดแต่สาวนางน้อย โอ้ ทุก ทุกคืนอ้ายได้ แต่นอนกอด หืม
อ่านออกเขาหนังสืออยู่
มันเป็นหมอนอยู่บนพี่
ก็หมอนถึงจะไปนอนกอดหมอนก็บอก
หอ มอย
หมอน ไม่ได้เขาหนังสือได้หมอนมันก็ใกล้แรกออกอย่างเงี้ยน่ะ เฮ้ยปึกหลายมึง
หมอนมันก็นอนห่วงตัวพี่มันสิเป็ดย่อยักษ์จังได๋ล่ะนี่
หัวมออยหมอน ถูกต้อง
มันบ่แม่นหมอน โอ้
มึงเขียนหนังสือบ่เขาหนังสือมันคนอยู่บ่
โอ้ย เจ้าจะส่งให้เขาเด้อพี่เด้อ
เขียนถือแห้งเด้อนะ
มันจะไปถือไตยังลบออก
มึงอย่าตัวกูเด้
โอ้
นอนหนูบ่
ใส่นอนหนู
มึงอย่าตัวกูเด้
ยอยักษ์มันก็บ่แม่นหมอนแล้วเนาะหอมอยจังได๋สิมาหมอน
ย่อยักษ์กับหมอนกัน ว้าย เอ้ย
หยังกาจ้อย โอ้ เอาเขียนต่อรถ นอนกอดหมอนต่อเด้อ ไปเฮ็ดให้กินก่อน
นอนหนูแทบ
นอนหนู
ว่ามันย่อยักษ์กับพี่
โอ้
<laughs>